ในวันนี้นั้นผมจะใช้แค่ titan clock man มาลงโหมด Endless จะไปกันได้ไกลแค่ไหนวะเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คนที่กดแล้วเนี่ยก็ขอให้สุ่มได้ตัวดีๆนะครับ Bew pakorn ช็อปร้านขายตัวละคร Roblox Tower Defense ราคาถูก โอ้โหตัวโหดทั้งนั้นเลยอะหรือจะซื้อแบบเป็นเซ็ตก็มีให้เลือกเหมือนกันนะน้องๆสำหรับสายที่ชอบเสี่ยงดวง ทางร้านก็จะมีบริการสุ่มตัวละครเริ่มต้นแค่ 5 บาทเท่านั้นเอง ตัวละครไก่เงินไก่เพชรเขาก็มีขายด้วยนะ อีกทั้งยังมีบริการไก่ตัน Blox Fruits บริการต่างๆใน Pet Simulator บริการโคตรเยอะ ใครสนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับโจ กับสวัสดี เราด้อมโถขี้ทุกคนกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมเองเว้ยเทรดเดอร์จู Channel ก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาลงโหมด Endless เลยนะเว้ยทุกคนแบบว่าวาง Clockman 100 ตัวนี่ Clockman 100 ตัวในโหมด Endless มันจะเป็นยังไงวะคือผมเนี่ยไม่สามารถทำคอนเทนต์นี้คนเดียวได้นะครับแบบถ้าเกิดกูมาคนเดียวเนี่ยกูก็น่าจะวางได้ไม่เยอะหรอกนะวางได้ไม่เกิน 15ด้วยอะบางทีอะคือคลิปวาง Clockman เนี่ยผมไม่สามารถทำคนเดียวได้นะครับผมก็เลยมากับนะน้องๆที่ยืนเต้นรำกันอยู่ด้านหลังเห็นไหมเนี่ยอันนี้เหล่าแดนเซอร์ผมเองนะแล้วก็เพื่อนยูทูบเบอร์ผม1คนเล็กซี่_85ไหนมึงลองพูดดีเพื่อน
สวัสดีครับ อย่าลืมไปติดตามช่องเล็กซี่ด้วยนะ และอย่าลืมซื้อเสื้อพี่ junoiz ด้วยล่ะ
ต้องอย่างนี้ว่าเองซื้อเสื้อยังเนี่ยมาดูคลิปว่ายังตรงเนี้ยกูว่ายังแน่อย่าลืมไปซื้อกันนะผมบอกเลยว่าซื้อเสื้อ1ตัวเนี่ยพวกเองอาจจะ trade ได้ตัวละครก็ อย่าหันหลังหันกันมา <laughs> เล่นนะครับก็ถ้าอยากจะ trade ได้ตัวละครดีๆก็อย่าลืมซื้อเสื้อกันนะซึ่งก่อนไปเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตไป trade ก่อนนะเว้ย ผมขออนุญาตไป trade ก่อนนะเว้ยโอเคพวกมึงอย่าเพิ่งจับผิดกูรู้แล้วว่ากูพูดผิดไปสุ่มตัวละครครับ สุ่มตัวละครมีตังค์900 บาทผมขอสุ่มสักรอบก่อนไปในวันนี้ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบเฮ้ยพี่จะวาง100ตัวได้ไงอ่ะเกมมันวางได้มากสุดแค่75ใช่ครับผมวางแค่75โปรคลิปแม่งโคตรหลอกเดี๋ยวรอดูเลยเดี๋ยวรอดูเลย100ตัวติด top board ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าโหมด Endless กันเลยนะครับผมมีน้องๆอีก 4-5 คนที่มาช่วยกันนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปลุยกันเลยดีกว่าเพื่อนผมอาจจะไม่ได้พูดนะครับมันแบบเขินไงอันนี้สำหรับคนที่ไม่รู้จักความสามารถ Clockman นะเว้ยตัวของมันเนี่ยไม่สามารถสุ่มได้นะครับต้องซื้อด้วย Robux อย่างเดียวราคาแม่งก็โคตรแพงเลยตั้ง699 Robux แต่ถึงจะแพงยังไงเนี่ยตัวละครมันก็ความสามารถค่อนข้างที่จะเด็ดมากเลยนะเว้ย damage 5,000 damage สูงสุดตั้ง 25,000 ระยะทางการโจมตีเนี่ยก็ไกลนะตั้ง 60เนี่ย ความสามารถสุดท้ายที่ไม่มีตัวละครไหนมีเพียงแค่คุณเนี่ยวาง Clockman ลงไปแล้วกดปุ่มตัว C นั่นก็คือความสามารถในการหยุดเวลา ใช่แล้วมันคือความสามารถในการหยุดเวลาสุดโกงหยุดเวลาแม้กระทั่งผู้เล่นไม่อันนี้ไม่จริงหยุดได้นานสูงสุดถึง10วิแต่ cooldown นั้นก็นานเหมือนกันแม่ง cooldown ตั้ง300วินาทีกูรอจนแก่ก่อนอ่ะกว่าจะได้หยุดอีกรอบนึงนี่ก็เป็นความสามารถคร่าวๆของเจ้าตัว Clockman นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงบ้างในคลิปนี้ ไม่เดี๋ยวเรามาลง Endless กันเลยเว้ยเราจะทำการวางตัวเงินก่อนโอเคไหมทุกคนปั๊บไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะสามารถลงถึง wave ไหนนะครับผมไม่ได้มาคนเดียวนะผมมากับน้องๆหลายคนนะครับแบบว่าช่วยกันลง Clockman เนี่ยเราจะเล่นแค่ Clockman อย่างเดียว Toilet ก็เริ่มวิ่งกันมาแล้ว เริ่มวิ่งมากันเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวอุ้ยมีน้องคนหนึงวางตัวละครไปน้องดีโดช็อปนะ ไประวังซานต้าไป ตอนนี้เนี่ยเราต้องการเงินนะครับ Skibidi ก็คือหลุดมาเยอะแล้วนะ แต่ว่ายังไหวยังไหว เรามีหลายคนนะครับ เราวางเพิ่มไป ปั๊บปึ๊บ ตอนนี้เราก็สกัดพวก skibidi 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 มาให้มันทะลวงเข้ามาถึงฐานของเรานะ กันไว้สวยฮะ วางตัวเพิ่มกันปึ๊บ up ไป up ไปให้เด็กๆเล่นต้นเกมไปเลย กูไม่เล่นครับต้นเกม กูจะเล่น Clockman ตัวเดียว up ไป up ไปครับ ดีๆโดนรถชนคือแบบว่าตายนะครับ ตกข้างถนนตายแล้วมั้งเนี่ย มีตำรวจมาด้วยเนี่ย ตำรวจมาหยุด ตอนนี้ผมต้องการเงินถึงนะ แล้วเราก็จะมาวาง Clockman เรากัน ผมจะไม่วางตัวอะไรเลยนะครับ Clockman อย่างเดียว 100 ตัวขี้โมขี้โมมันวางไม่ได้ครับ ระหว่างนี้ก็คือ Large camera man นี่ยิงปืนเลเซอร์นะครับ ปืนฉีดน้ำใส่พวก Skibidi แล้ว ตำรวจก็มาห้าม เฮ้ย มันไม่ใช่สงกรานต์นะ เองมายิงอะไรเนี่ย คือตอนนี้ซานต้านี่คือยึด map แล้ว ไม่ต้องมีตัวอื่นแล้ว วางแค่ซานต้าอย่างเดียว โอ้โห เฮ้ย นี่มันวันคริสต์มาสเปล่าวะ โอ้ Skibidi สวมแว่นอ๋อ ตายเอาไปครับ สวยฮะ ตอนนี้เรามาถึง wave ที่ 11 แล้ว ถือว่าผ่านไปได้ดี แต่ยังไม่ได้วาง Clockman สักตัวนะปกติผมเห็นเขาจะขึ้นตัวละครไททันกัน wave ที่ 20 เลยนะ ไหวนะครับ เรายังไหวอยู่นะ ผมยังไม่ต้องลงมือนะครับ ผมให้เด็กๆผมจัดการไปก่อนเฮ้ยไอ้แก แกไม่ควรมีที่ยืนอยู่ตรงนี้ โดนยิงตายไปซะ มีน้องคนหนึ่งวางเชฟนะครับ ของ Master God เลย วางเชฟมาหนึ่งแล้ว Skibidi ที่รอดตรงนี้มาเนี่ย ก็จะโดนเปปเปอโรนี่พิซซ่าปาใส่นะ Master Chef กอร์ดอนแยมมี่ของเรานั่นเอง โอ้โหเริ่มไม่ไหวแล้วว่ะผมว่าผมต้องวาง Clockman หนึ่งตัวตรงนี้ ไหวอยู่นะไหวอยู่นะ วาง Clockman ไปหนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มีของใครคนหนึ่งเนี่ย ของน้องดีโดนะ ตอนนี้เขาวางไปหนึ่งเหมือนกัน คือถ้าเกิดมันผ่านวันนี้ก็คือโดนพ่อหนุ่มพระพุทธรูปของเราลุมต่อยจนตายนะ หลวงพ่อโหดจังวะนี่ สถานการณ์ยังปกตินะ ยังไม่มีอะไรแบบฉุกเฉินนะครับ แต่ตอนนี้ตัวบอส toilet มา 2 ตัวแต่ว่าก็ยังไม่รอดนะ ตรงนี้น่าจะตาย up ไปกันสวยครับ ระหว่างปืนกลกับปืนฉีดน้ำอะไรจะชนะ ใช่แล้วปืนฉีดน้ำแพ้ฆ่ามัน ต่อยมันสวย ต่อยมัน ต่อยมันพระพุทธรูปปราบเหล่าร้ายทีครับหลวงพ่อ ปราบพวก สิ่งอัปมงคล skibidi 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 มาแล้ว มาแล้ว เฮ้ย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  หยุดเวลาไปแล้วนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดไม่ได้นะ หลุดดิคอนเทนต์เรา100ตัวหมดฝันเลยนะ ผมปิด auto skip แล้วผมไม่ไหว สถานการณ์เริ่มตึงนะครับ สถานการณ์เริ่มตึงเครียดแล้ว ตีไปครับ ตีไปครับ Skibidi ยังไม่สามารถผ่านตรงนี้เราไปได้นะ ถือว่า Clockman เรานี่วางได้ดีอยู่นะตอนนี้เรามี Clockman อู้หลายตัวนะครับ 1 2 3 4 5 5 ตัวเลยนะคนดู ดูเอาเบรด Skibidi โอ้ดาบคู่ขี้ตกของแกนะไม่สามารถจัดการ Clockman ของฉันได้หรอกนะโอ้ย คำอะไรวะเกมเริ่มยืดแล้วนะ เกมเริ่มยืดแล้วเพราะว่า Skibidi มันเริ่มถึกแล้วนะครับ ขาด 5,000 บาทนะ เร็วๆ TV Man ฉันต้องการเงิน ทำไมแกไม่ตอบฉัน เอาไปนี่ติดอาวุธข้างหลังตอนนี้มีหอคอยแล้วติดหลังโหดแล้วนะครับร่างนี้โหดแล้วเราก็วางตัวต่อไปเริ่มแหลกนะมี Clockman หลายตัวเกินนะครับนี้ใบเลื่อยใบเลื่อยเลยมาก็ไม่พ้นตอนนี้สถานการณ์เราถือว่าเกมเรามาดีนะ toilet ไม่สามารถออกจากฐานได้เลยนะครับ อุ้ยเลยไม่ใช่ละเริ่มไม่ใช่ละตอนนี้พวก toilet เริ่มถึกแล้วนะแต่ว่า clockman ของเราก็มีค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับปาม ปามโอ้ยมันถึกอุ้ยตัวอะไรอ่ะลัดเฮิร์ต toilet หัวใจใหญ่เอาตายแล้วนะเพิ่งมาไม่ถึง5วิให้กูได้เห็นนะครับตายเฮ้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 ยไม่ใช่ละเริ่มตีไม่เข้าแล้วนะไหวไหวไหวมันเหลืออีกโค้งเนี่ยโค้งมฤตยูตรงเนี้ยโดนแก๊ง clockman เฮ้ยใคร skip วะ มันไม่ไหวนะ เฮ้ยมันมาเยอะแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปถึงไหนเนี่ย30 wave อีเวนใครเขากด skip วะ เฮ้ยไอ้น้องบ้านแตกมันตีไม่ไหวนะเว้ย เฮ้ยใคร skip ใคร skip มันบ่ไหวเด้อนี่ มันบ่ไหวเด้อนี่ ตัวนี้ตัวเดียวนี่บ้านแตกเลยนะตรงเนี้ย
เออใจเย็น มะนาวต่างนุษย์มนุษย์ต่างดาวค่อยๆคุยกัน บ้านของผมมีหลังเดียว บ้านของกูมีหลังเดียวโอ้โห
กูตายเลย wave ที่36กูเห็นคนอื่นเขาเอาตัวเดียวมาเนี่ย wave ตั้ง40 50กูวางไปที่36เด็กที่เข้ามาดูแบบ what the fuck man มันเร็วขนาดนี้เรียบร้อยนะครับเราก็บ้านแตกจบที่ wave 36มันไม่ทันถึง100ตัวเลย
challenge นี้ผมไม่สามารถทำสำเร็จได้พวกเองสามารถเป็นกำลังใจให้ผมโดยการกด sub
อะไรของมึงมึงแพ้มึงยังมาไม่ถึง100ตัวเลยร้อยเลยบ้านกูแตกจบที่ wave 36นะเว้ยโอ้วันนี้แกจะมาติดช้าซะหน่อยแม่เอ้ยก็คลิปนี้เนี่ยใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคือคลิปนี้อาจจะงงๆนะครับใช่ครับกูก็งงเหมือนกันไปแล้วนะครับไปเจอกันใหม่ครับ